ก็มาดูตัวอย่างโจทย์ การตกเสรีนะอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ก็เป็นโจทย์ที่แปลมาจากหนังสือของ Raymond A. Survey นะครับก็บอกว่าลิฟต์ตัวหนึ่งนะครับ เคลื่อนที่ลงจากตึกสูงหนึ่งตึกสูงตึกหนึ่งแล้ว เคลื่อนที่ลงมาด้วยอัตราเร็วคงที่ห้าเมตรต่อวินาที ขณะที่เคลื่อนที่ลงมาได้ยี่ห้าวินาทีพอดีพอดี สลักตัวหนึ่งซึ่งมัดติดไว้กับผนังของเพลาด้าน ที่ชั้นบนสุด หลุดจากหยุดนิ่งลง แล้วก็ตกลงบนหลังคาลิฟต์ ตั้งแต่สลักหลุดจนกระทั่งชนด้านบนของลิฟต์เนี่ยถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็สลักตัวนี้เคลื่อนที่เป็น ระยะเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูแผนภาพกันก็ลองวาดแผนภาพขึ้นมานะครับก็จะมีผนัง ด้านบน แล้วก็ให้เป็นสีฟ้าๆเนี่ยเป็นผนังด้านบน แล้วก็ ลิฟต์เนี่ยมันก็เคลื่อนที่ลงมานะครับลิฟต์เคลื่อนที่ลงมา สมมติว่า ตำแหน่งนี้ขณะที่ลิฟต์อยู่ตรงนี้ ตัว ไอตัวสลักที่อยู่ด้านบน ด้านบนเนี่ยตรงนี้สมมติตรงนี้นะ หลุดแล้วก็ตกลงมา ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียก bolt นะ bolt ก็ ยู บี นะ ยู บี ก็เท่ากับศูนย์ ก็ ยู บี ก็แทนอัตราเร็วต้นของสลัก ทีนี้ขณะที่สลักมันตกลงมาเนี่ยลิฟต์ไม่ได้อยู่กับที่นะลิฟต์ก็เคลื่อนที่ลงมาด้วย นะลิฟต์ก็เคลื่อนที่ลงมา ก็ อาจจะเคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้นะครับเคลื่อนที่ลงมาอยู่ตรงนี้ งั้นไอตัวโบลต์เองเนี่ยไอตัวสลักเองเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ลงมา ชนกับ ลิฟต์ที่ตรงนี้ เหตุการณ์มันก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็อ่านี่กูก็จะเขียนเป็น อ่า ให้เห็นเป็นเส้นทางการเคลื่อนที่ จะทำโจทย์อย่างนี้นะจะทำโจทย์อย่างนี้ได้ อ่าสิ่งที่เหมาะนะครับสิ่งที่เหมาะคือเราก็ใช้กรอบอ้างอิงเป็นแกน y นะครับก็ตั้งแกน y ขึ้นมาแกนหนึ่ง แกน y ก็มีหน่วยเป็นเมตร เราให้ครูเลือกตรงนี้แล้วกันนะตรงนี้จุดเริ่มต้นเนี่ย จุดเริ่มต้น ที่สลักมันหลุดลงมาเนี่ยให้เป็น วาย หนึ่ง แล้วกัน วาย หนึ่ง เท่ากับศูนย์เมตร แล้วก็ ตำแหน่งที่สลักหลุดตำแหน่งของลิฟต์เมื่อขณะที่สลักหลุดเนี่ยก็คือตำแหน่ง วาย สอง แล้วถามว่า วาย สอง เนี่ยเท่าไหร่ นะ วาย สอง เนี่ย ก็เราสามารถคำนวณได้เนื่องจากว่าลิฟต์เนี่ย มันเคลื่อนที่ลงมาด้วยอัตราเร็วคงตัวนะครับ เคลื่อนที่ลงมาด้วยอัตราเร็วคงตัวก็คือ v ของ ลิฟต์เนี่ยก็ใช้เป็น v elevator นะก็เป็นตัว e นะเท่ากับห้าเมตรต่อวินาทีแล้วก็มีทิศลงนะ อันนี้ก็วงเล็บไว้ว่าคงตัวนะ แล้วก็คงตัว ทีนี้ แสดงว่าขณะที่ สลักมันหลุดเนี่ย นะสลักมันหลุดเนี่ย ลิฟต์เนี่ยลงมาได้ห้าวินาทีพอดีนะห้าวินาทีตรงเนี้ยงั้นระยะตรงนี้ก็จะเป็นระยะ ที่ลิฟต์ลงมาเคลื่อนที่ลงมาได้ห้าวินาทีดังนั้นระยะตรงเนี้ย เอาสีสีนี้ก็ได้ ระยะตรงนี้นะ ก็เกิดจาก อัตราเร็วนะอัตราเร็วห้าเมตรต่อวินาที แล้วก็คูณด้วยห้าวินาทีตรงนี้ก็เท่ากับยี่สิบห้าเมตร เมื่อเราได้ยี่สิบห้าเมตรเนี่ยแสดงว่าตำแหน่ง วาย สอง เนี่ยก็ต่ำกว่าเดิมนะต่ำกว่า ต่ำกว่าจุดจุดเนี้ย นะต่ำกว่าจุดเนี้ย ยี่สิบห้าเมตรดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลบ นะก็เลือกให้ขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบนะลบยี่สิบห้าเมตร ทีนี้ ตอนที่ชนนะอันนี้คือตอนที่ หลังคาลิฟต์แล้วกันกูเรียกว่าหลังคาลิฟต์แล้วกันนะตรงนี้เรียกว่าหลังคาลิฟต์นะ หลังคาลิฟต์เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยขณะที่คือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นพร้อมกับตอนที่สลักมันหลุดทีนี้ตัวสลักก็เคลื่อนที่ลงมาลิฟต์ก็เคลื่อนที่ลงมาจนกระทั่งมาชนกันที่ตรงเนี้ยก็ให้เป็นตำแหน่ง วาย สาม แล้วกันนะครับตำแหน่งที่มันชนกันเนี่ยเป็นตำแหน่ง วาย สาม อ่าสมมุติอย่างนี้ เอาละ เราก็จะตั้งแกน อ่าอาจจะลง ครูเลือกตั้งแกนอย่างนี้นะ อ่าตั้งแกนให้ขึ้นเป็นบวก ให้ขึ้นเป็นบวกแล้วก็ ตรงนี้นะ วาย สาม เนี่ย ลงเป็นลบแล้วก็เลขศูนย์อยู่ตรงนี้ เลขศูนย์อยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ให้ อ่าให้มัน ติดลบลงมาเรื่อยๆนะต่ำลงมาก็ติดลบ โอเค ทีนี้ก็ เราจะเริ่มโจทย์ยังไงดี ก็ เราก็เริ่ม พิจารณาตอนที่เวลาตอนที่สลักหลุดเนี่ยเราก็ให้ถึงให้เป็นเวลาเริ่มต้นนะ ก็ ตรงนี้ สลักเคลื่อนที่นะครับสลักเคลื่อนที่ สลักเคลื่อนที่จากจุด วาย หนึ่ง จนกระทั่งมาชน ด้านบนของลิฟต์ตำแหน่งที่ วาย สาม เนี่ยก็ใช้เวลาเท่ากับลิฟต์เคลื่อนที่จากตำแหน่ง วาย สอง มายัง วาย สาม นะตรงนี้ ใช้เวลาเท่ากันงั้นเราก็มาพิจารณานะนะครูก็จะพิจารณาการเคลื่อนที่ของลิฟต์ พิจารณาลิฟต์นะ เนื่องจากว่าลิฟต์เนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว ดังนั้นการกระจัดของ elevator นะหรือการกระจัดของลิฟต์เนี่ยก็เท่ากับความเร็วของ elevator คูณด้วยช่วงเวลา ตรงนี้เรามาดูการกระจัดของลิฟต์ก่อน นะเราคิดในช่วงตั้งแต่สลักหลุดจนกระทั่งชนเนี่ยลิฟต์มันก็เคลื่อนที่ได้จาก วาย สอง ไปยัง วาย สาม ดังนั้นการกระจัดก็จะต้องเอาตำแหน่งสุดท้ายตั้งก็คือ วาย สาม นะครับ วาย สาม ลบด้วย วาย สอง เท่ากับ อัตราเร็วของลิฟต์นะความเร็วของลิฟต์ไม่ใช่อัตราเร็วนะความเร็วของลิฟต์ คูณด้วยช่วงเวลาที่ลิฟต์เคลื่อนที่ในช่วงที่สลักมันหลุดนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น วาย สาม เท่ากับ วาย สอง บวกด้วย วี อี ก็ลิฟต์ elevator velocity นะก็คืออัตราก็คือความเร็วของลิฟต์ ก็ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ก็ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปครูก็จะไปพิจารณาสลักนะครับ พิจารณาสลัก จริงๆโจทย์ไม่ได้ยากนะโจทย์แค่แค่นักเรียนถ้านักเรียนเคยลองทำเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ อยู่ในระดับที่ไม่ยากเท่าไหร่เนื่องจากสลักเนี่ยตกเสรีนะตกภายใต้ ความเร่งโน้มถ่วงของโลกเนี่ยนะดังนั้นครูก็จะให้ตัว B เนี่ยแทนสลักนะ bolt ก็การกระจัดนะ ขณะที่สลักชนกับลิฟต์เนี่ยเราไม่รู้ความเร็วของสลัก ดังนั้น เราใช้สมการที่ไม่มีความเร็วปลายก็เป็น S นะ เท่ากับ U T อันนี้ครูห้อยตัว B เอาไว้เนี่ยให้รู้ว่าอันไหนเป็นของอของ bolt อันไหนเป็นของ elevator นะครับ บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง เอ ที ยกกำลังสองแต่ตัว t เนี่ยเราจะไม่แยกนักเรียนดูได้เลยเนื่องจากว่าเราพิจารณาในกรณีที่ใช้เวลาเท่ากัน นะครับ อย่างนั้น เอส บี หรือการกระจัดของ bolt เราก็ไปดูว่าเริ่มจากไหนจบตรงไหนงั้น สลักเนี่ยมันเริ่มจากตำแหน่ง วาย หนึ่ง แล้วก็จะมาจบที่ตำแหน่ง วาย สาม ก็เอา วาย สาม ลบ วาย หนึ่ง แล้วสังเกตว่า วาย หนึ่ง นี่ครูให้เป็นศูนย์นะ ก็จะเป็น วาย สาม ลบ วาย หนึ่ง เท่ากับ U B T บวกหนึ่งส่วนสอง A T ยกกำลังสอง ตรงนี้เป็นศูนย์ไปตัวหนึ่งตรงนี้เป็นศูนย์ไปตัวหนึ่ง ก็จะได้ว่า วาย สาม เท่ากับ u ของสลัก เออตรงนี้เป็นศูนย์ด้วยเนี่ย นะก็จุดเริ่มต้นของสลักตอนที่ที่หลุดเนี่ยความเร็ว ต้นของสลักนี่เป็นศูนย์ดังนั้นเทอมนี้ก็จะหายไปด้วย ก็จะเท่ากับ ครูแทนตรงนี้เลยดีกว่านะแทน a ด้วยลบ g นะเป็นหนึ่งส่วนสองลบ gt กำลังสอง อ่างั้นก็จัดรูปไปนิดหนึ่ง y สาม เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองก็เป็นสมการที่สอง เราเห็นว่าสมการที่หนึ่งและสมการที่สองเนี่ยด้านซ้ายมือของสมการทั้งสองเนี่ยก็คือตำแหน่ง y สามก็คือตำแหน่งตรงนี้ครับตำแหน่งที่มันชนกันเนี่ยตำแหน่งตรงนี้ ดังนั้นเราก็จับสองสมการนี้เท่ากันได้เลยนะ ก็หนึ่งกับสองเท่ากัน หนึ่ง เท่ากับสอง ก็จะได้ว่า y สองบวกด้วย ความเร็วของ elevator หรือว่าลิฟต์นั่นเอง คูณด้วย t ด้านซ้ายเป็นสมการที่หนึ่งด้านขวาก็จะเป็นสมการที่สอง ลบหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง โอเคก็เดี๋ยวขอขึ้น ตรง พื้นที่ใหม่นะอันนี้ก็ ก็แก้สมการตรงนี้นะแก้สมการตรงนี้ เราแทนค่าก่อนเลย y สองก็คือ เอ่อ y สองก็คือลบยี่สิบห้านะเดี๋ยวขอลอกสมการนี้มาอีกทีนะ ขอลอกมาอีกทีสมการตรงนี้ โอ้ยทำไมหน้าจอมันไม่ค่อย ตอบสนองเลย y สองบวก e อ่า v e t เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง อ่าเดี๋ยวครูขอลอกสมการนี้มาอีกทีหนึ่ง สมการเดิมนะ y สอง บวก v e คูณด้วยตัว t เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง gt ยกกำลังสองครูแทนค่าแล้วนะ y สองก็เป็นตรงนี้นะลบยี่สิบห้าเมตร ลบยี่สิบห้าเมตร บวกด้วย ความเร็วของลิฟต์นะก็เป็นลบห้า เมตรต่อวินาทีอย่าลืมว่าลบตรงนี้เป็นตัวบอกทิศทางนะเอามันไปด้วย แล้วก็คูณด้วย t เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองค่า g ก็เป็นขนาดนะขนาดความเร่งโน้มถ่วงของโลก เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะส่วนทิศทางนั้นเราได้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่ตรงเนี้ยนะเครื่องหมายลบ อ่ะก็คูณด้วย t ยกกำลังสองตัวเลขไม่ค่อยสวยหรูเลยนะครับตัวเลขค่อนข้างยาก ก็ ครูจัดรูปจัดรูปใหม่แล้วก็พร้อมกับ เอ่อเอาชาร์ตนิดนึงก็ได้เดี๋ยวนักเรียนทำไม่ทันครูเอาหน่วยออกแล้วกันตอนนี้ถ้าเราดูหน่วยเนี่ยมันก็เหลือแค่หน่วยวินาทีนะเหลือแค่หน่วยวินาทีแสดงว่าเราแก้สมการเนี้ยออกมาเวลามันก็จะมีหน่วยเป็นวินาทีนะครับก็เอาหน่วยออกไปเพื่อให้มันง่ายขึ้น นะตรงนี้ครูก็ จัดการตัวเลขนิดๆหน่อยๆก่อนอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นลบยี่สิบห้าลบ ห้า ที ตรงนี้เอาสองหารเข้าไปเนี่ยก็จะได้ลบ สี่จุดเก้า ที กำลังสองจัดรูปใหม่ก็ได้ สี่จุดเก้า ที กำลังสองลบ ห้า ที ลบ ยี่สิบห้า เท่ากับศูนย์ เอาละเราก็ จะต้องไปใช้สูตรสมการ กำลังสองเนาะ จำได้หรือเปล่า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ a b c เป็นตัวเลขนะครับเป็นค่าคงตัว งั้นถ้าหน้าตารูปสมการอย่างนี้ก็จะได้ว่า x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เมื่อไปเทียบกับสมการของเราเนี่ย ตัว x เนี่ยก็เทียบได้กับตัว t นะครับ งั้นเราก็จะได้ตัว t ตรงนี้ t เท่ากับนะ แล้วก็ a เนี่ยก็คือ สี่จุดเก้า นะครับก็เทียบกันได้ b ก็คือลบห้าอย่าลืมเครื่องหมายลบด้วยนะก็เทียบกันแล้วก็ c ก็คือลบยี่สิบห้า โอเคเมื่อเราเทียบอย่างนี้แล้วนะเราก็ตั้งสูตร สมการกำลังสองหาเลย ที่ ก็เทียบกับตัว x ตรงนี้นะ ครูขอลบเดี๋ยวค่อยลบทีหลังก็ได้ เศษส่วน ลบ b ก็คือลบด้วยลบห้า บวกลบ square root ลบห้า ลบ b นะ อ่าขอโทษโทษ b ยกกำลังสองก็คือลบห้ายกกำลังสอง ลบสี่ a ก็คือเทอมนี้นะ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า แล้วก็ c ก็คือลบยี่สิบห้า ส่วน สอง เอ ก็คือสองคูณด้วย สี่จุดเก้า ก็ได้หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ ก็จัดการยกกำลังสองนะครับ ตรงนี้ก่อน เอาละที่ตรงนี้ก็ข้างหน้าเนี่ยนะลบกับลบห้าคูณกันก็ได้ บวกห้า บวกลบ square root เติมตรงนี้ยกกำลังสองลบห้าคูณกับลบห้าได้ยี่สิบห้า ลบสี่คูณกับยี่สิบห้านะเอาตรงนี้คูณกันก่อนเลยสี่กับยี่สิบห้าคูณกันก็ได้ อ่าหนึ่งร้อยแล้วก็ไปคูณกับ อ่า สี่จุดเก้า ก็ได้สี่ร้อยเก้าสิบเนาะบวกเป็น อ่าสี่ร้อยเก้าสิบ หารด้วยสองคูณสี่จุดเก้าก็ได้ เก้าจุดแปด ก็เท่ากับ ห้า บวกลบ สี่ร้อยเก้า รูทสี่ร้อยเก้าสิบ บวก ยี่สิบห้า เป็น ห้าร้อยสิบห้า ส่วน เก้าจุดแปด เอาละก็ไปถอดรูทออกมานะ อาจจะใช้เครื่องคิดเลขช่วยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น ห้า บวกลบรูทห้าร้อยสิบห้า ก็ได้ ยี่สิบสองจุดหกเก้า ยี่สิบสองจุดหกเก้า หารด้วย เก้าจุดแปด ทีนี้ เอ่อ เนื่องจากว่า ถ้าเราเอาคำตอบนะ คำตอบมันก็มีสองคำตอบก็คือ ห้า บวก ยี่สิบสอง อ่า ตรงนี้จะได้ ได้คำตอบที่เป็นบวกกับ ห้า ลบ ยี่สิบสอง เนี่ย ได้คำตอบที่ติดลบ ดังนั้นครูก็เลยเอาคำตอบที่เป็นบวกมาใช้เลย เนื่องจากว่าช่วงเวลาเนี่ย เนื่องจาก ช่วงเวลาที่ต้องเป็นบวกเท่านั้น อันนี้ครูใช้ช่วงเวลานะ ดังนั้นจะได้ว่า t เท่ากับ ห้า บวก ยี่สิบสองจุดหกเก้า หารด้วย เก้าจุดแปด วินาที ตรงนี้ก็จัดการคิดเลขนะครับ คิดเลขบวกกันก่อน ก็เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดหกเก้า แล้วหารด้วย เก้าจุดแปด ก็ได้ได้ สองจุดแปดสาม วินาที โอเค ตรงนี้ได้คำตอบมาหนึ่งคำตอบว่าตั้งแต่สลักหลุดนะครับ ตั้งแต่สลักหลุดจนกระทั่งมาชนลิฟต์เนี่ย ตั้งแต่สลักหลุดจนกระทั่งมาชนลิฟต์เนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลาเท่ากับ สองจุดแปดสาม วินาทีนะครับ คราวนี้เราถามว่าสลักตัวนั้นเคลื่อนที่ได้เขาถามอะไรนะ ระยะทางเหรอ เป็นระยะทางเท่าไหร่ งั้นระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ก็คือตั้งแต่ y ก็เข้ากับการกระจัดพอดีอ่ะ เท่ากับการกระจัดก็คือตั้งแต่ตำแหน่ง y ศูนย์มาถึง y สาม ดังนั้นเราก็เอา y สาม อ่า ขอโทษ y หนึ่งนะ y หนึ่งลบ y สาม ก็เอา y สามไปลบ y หนึ่ง ซึ่งบังเอิญ y หนึ่งมันเป็นศูนย์ ดังนั้นคำตอบก็คือเท่ากับตำแหน่ง y สามนั่นแหละครับนะ ระยะทาง ก็ ก็จะอาจ อาจจะต้องตอนตอบอาจจะตอบเป็นบวกนะ อ้าว สรุป คำตอบที่หนึ่งนะ คำตอบที่หนึ่งเราได้แล้วว่า สลักตัวนี้ใช้เวลาเคลื่อนที่ในอากาศนะก่อนก็คือตั้งแต่หลุดจนกระทั่งชนเนี่ย สองจุดแปดสาม วินาที คราวนี้เรามาหา y สาม แล้วก็แทนที่เท่ากับ สองจุดแปดสาม เนี่ย แทน t เท่ากับ สองจุดแปดสาม วินาทีเนี่ย อันนี้หน่วยวินาทีนะ ตรงนี้เดี๋ยวนักเรียนจะเข้าใจผิด นะ สองจุดแปดสาม วินาที ลงไปไหนดีอ่า ครูเลือกสมการที่สองแล้วกัน ลงในสมการสอง เห็นหน้าตาสมการง่ายดี ลงในสมการ สอง ก็ตรงนี้ วาย สาม เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสอง g ก็ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แล้วก็ตรงนี้ สองจุดแปดสาม เอ่อ หน่วยเป็นวินาทียกกำลังสอง ก็เท่ากับ อ่า อย่าลืมยกกำลังสองตรงนี้นะ ยกกำลังสองก็ยกกำลังสองตั้งตัวเลขและหน่วย ก็ลบหนึ่งส่วนสองคูณกับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง สองจุดแปดสาม ยกกำลังสองก็ได้ประมาณแปดนะครับ แล้วก็หน่วยก็เป็นวินาทีกำลังสอง ตรงนี้หน่วยก็จะหารกันได้ คูณเลขเสร็จ คูณเลข ก็เอา สี่จุดเก้า คูณแปด หรือนักเรียนก็จะเอาสองไปหารแล้วคูณ อ่า เอาสองไป หารแปด ก็จะได้สี่ สี่ก็เป็น อ่า เอาคูณได้ เก้าจุดแปด ก็บวกเบิ้ลสองครั้งก็ได้นะครับ บวกเบิ้ลสองครั้ง สิบเก้าจุดหก สามสิบเก้าจุดสอง ตรงนี้ก็ได้ลบ สามสิบเก้าจุดสอง เมตร ดังนั้น ระยะ ทางที่สลัก เคลื่อนที่ได้ คือ สามสิบเก้าจุดสอง เมตร สังเกตว่าครูจะไม่เอาเครื่องหมายลบเข้ามาตอบด้วย โอเค ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะค่อนข้าง จริงๆก็ไม่ถึงกับยากนะ ไม่ถึงกับยาก แต่ก็อาจจะยากสำหรับนักเรียน ที่มาเจอโจทย์ประยุกต์ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คลิปนี้ก็จะสั้นนิดนึง ก็นำเสนอแค่ตัวอย่างเดียว ก็ อย่าลืมนะ อย่าลืม อย่าลืมย้อนกลับไปที่โจทย์ แล้วก็ทำซ้ำนะครับ ย้อนกลับไปตอนต้น แล้วทำซ้ำโดยที่ทำนะ ไม่ใช่นั่ง ไม่ได้มาลอกดูวิดีโอแล้วลอก ให้ทำซ้ำเพื่อความเข้าใจของนักเรียนเอง ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอจบสั้นๆนิดนึงครับ สวัสดีครับ